สวัสดียามเย็นวันที่สองเดือนแปด นะครับ วันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวใส่ปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินครับลูกครับ ถ้าน้องน้องอะไรนะ
มาไททัน
มามาพูดตะแก่ลูก น้องอะไรนะครับ น้องอ่าน้องไตตันอ่าอันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะฮะ อายุห้าปีสี่ห้าปีนะฮะอ่าผมจะมาใส่ ปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินต้นนี้ก็อยู่ประมาณ เอ่อ
ทำไม ขึ้นแม
โลเศษ
วทำไมขึ้นแมว
อ่าโลเศษสองต้นสองสามต้นอยู่ข้างล่างนะครับ อ่าอันนี้ตากำลังตัดหญ้าอยู่นะครับ นี่ฮะเป็นสวนของผมนะฮะเป็นดิน ก้นบ่อนะฮะอันนี้ฮะเรามารีวิวใส่กันเลยนะฮะถึงเห็นนะครับ เดือนสิงหาก็ใส่ต้นต้นสิงหามันมันมันเป็นช่วงฤดู ส่วนตอนนี้ก็เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าฤดูเข้าพรรษาเป็นหน้าฝนแต่ช่วงนี้ฝนมันแรงมาสี่ห้าวันแล้วครับ ก็ใส่ไว้ให้ธาตุอาหารเติมธาตุอาหารให้เขา เพียงพอที่จะมีลูกในในอีก สามเดือนที่จะตกดอกออกลูกอีกสามเดือนฮะเตรียมธาตุอาหารสะสมไว้นะครับ ก็สำหรับทุเรียนแต่ละต้นถ้าเรา ถ้าเขาสมบูรณ์ได้เร็วมันก็ทำให้มีลูกเร็วขึ้น อ่าแล้วก็จะได้ราคานะครับ แต่ ดีอยู่ที่ว่าของผมเป็นเป็น ปุ๋ยอินทรีย์ตัวเดียวไม่ต้อง ไป ใช้ตัวอื่นเลยนะไม่ต้องทำตัว ตัวที่ที่ที่เขาใช้คือก็จะมี ที่เขาใช้ตัวเร่งดอกอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องใช้นะฮะเราก็ใช้ตัวหนึ่งอินทรีย์ตัวเดียวเพราะว่าธาตุอาหารมันพอ อ่ามันก็มีทั้งธาตุหลักธาตุรองอยู่แล้วแล้วก็ เอ่อสังกะสีโบแรน มีมีตัวเสริมตัวอะไรอยู่แล้วที่จะช่วยให้ทำให้ลูกออกดอกออกผลได้ อ่าถ้าเรามั่นใจเราก็ใช้ตัวเดียวได้เลยนะครับ แต่ผมมั่นใจแล้วผมก็ใช้ตัวเดียวนะฮะผมจะรีวิวให้ดูนะฮะอันนี้เป็นทุเรียนใหญ่ของผมนะฮะ
ป้า
ใหญ่มากๆแล้ว <laughs> สี่ห้าปีได้ประมาณนี้เอง
อยู่ไหน
ก็คือมันเป็นดินอย่างเงี้ยฮะดินแดงๆอย่างเงี้ยเลยครับเนี่ยครับ
ป้าก็ไปอยู่ไหน
ดินก้นบ่อ
ป้าก็ป้าคะจะอยู่ไหน
นะฮะแล้วก็ เนี่ยเป็นบ่อน้ำผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ มันไม่ได้สมบูรณ์ด้วยพอดีสามปีที่แล้วมันโดนโดนลมทำให้ใบเหลือซีกเดียว ก็เริ่มฟื้นมาจากการที่เนี่ยดูแลมาก็ใช้อินทรีย์ดูแลมาตลอดนะฮะเนี่ยฮะ ไง ผมก็ขอฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับ
ไรกา
ปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินนะฮะ
ไม่ไร
ตอบโจทย์สำหรับคนอยากทำอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำได้นะฮะแล้วก็ ค่าทุเรียนนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำได้แค่ไหนครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ป้าแม่